คือผมรู้ว่าเราเพิ่งคุยกันเมื่อวานแต่ ผมนอนคิดมาทั้งคืนแล้ว ผมอยากได้ความชัดเจน
ความชัดเจนอะไรเหรอคะ
พิมพ์ ยังรักหมอปลาอยู่ไหม
เวลา5 ปี อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้นะคะ ปาเขาก็เปลี่ยนไปแล้ว พิมเพิ่งเห็น ว่ามีแต่จรัญนี่แหละค่ะ ที่ยังเหมือนเดิม
หมายความว่า พิมพ์ไม่ได้รักหมอปลา พิมพ์เลือกผมใช่ไหม
ค่ะ พิมอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ
พิมพ์รู้ไหม ผมรอคำนี้มานานขนาดไหน ผมรักคุณ ผมรอคุณตั้งแต่สมัยมัธยม ผมดิ้นรนทุ่มเทผลักดันตัวเองทุกอย่าง จากลูกชาวบ้านจนจนผมมีทรัพย์สินมากมายขนาดนี้ เพื่อพิสูจน์ให้พิมพ์เห็นว่าผมทำได้ทุกอย่างเพื่อพิมพ์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักพิมพ์มากขนาดนี้
แล้ว พิมพ์จะเลิกกับหมอปลาเมื่อไหร่
พิมพ์ ขอเวลาพิมพ์อีกสักนิดนึงนะคะ พิมพ์เป็นห่วงลูก
ไม่เห็นมีอะไรต้องเป็นห่วงเลยพิมพ์ผมรู้มาว่าน้องบิ๊กนี่ติดอรุณดามาก พิมพ์เดินออกมาก็ไม่กระทบกับน้องบิ๊กเท่าไหร่หรอก
ตอนนี้มิกติดพิมพ์แล้วค่ะ แทบจะลืมอรุณดาไปเลย ที่สำคัญ ถ้าจะหย่า พิมพ์อยากได้สิทธิ์เลี้ยงดูมิกนะคะ
พิมพ์ยกน้องมิกให้กับหมอปลาไปเถอะแล้วเราก็มีลูกเป็นของเราเองไงพิมพ์
ลูกของใครใครเขาจะไม่รักกันล่ะคะ พิมพ์ยกให้คนอื่นไม่ได้หรอกนะคะ ขอเวลาพิมพ์อีกแค่นิดเดียวนะคะให้พิมพ์ได้เคลียร์ทุกๆอย่าง ดังนั้นอย่าทำกับพิมพ์แบบนี้สิคะ พิมพ์อึดอัด
ผมขอโทษผมแค่อยากอยู่กับพิมพ์เร็วๆแค่นั้นเอง ขอโทษนะพิมพ์นะ
ยังไง เราก็ต้องได้ใช้ชีวิตด้วยกันอยู่แล้วค่ะ รอพิมพ์อีกแค่นิดเดียว ถือว่าทำเพื่อพิมพ์กับลูกนะคะ
โอเคผมรอก็ได้ พิมพ์ก็รู้ว่า ผมทำทุกอย่างได้เพื่อพิมพ์อยู่แล้ว